สวัสดีค่ะ ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมครั้งนี้พวกเราอยู่เมืองไทยนานมากนะปัญหาโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดเนี่ย ก็ทำให้คุณโรเบิร์ตตกค้างในเมืองไทยมาสี่เดือนแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็มีโอกาสไปชิมอาหารที่คนในพื้นที่กินกันหลายร้านนะคะ ร้านแรกเนี่ยอยู่ตรงถนนแพร่กษาค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว และขายไก่ย่างส้มตำด้วยนะคะ คุณโรเบิร์ตจะติดใจข้าวซอยหมูตุ๋นของร้านนี้นะคะ เขาบอกว่ารสชาติดีมากค่ะ
ปกติเราก็จะไปกินข้าวซอยไก่กันนะคะ พอเจอร้านนี้ข้าวซอยหมูตุ๋นรสชาติดีก็ติดใจเลยนะ นี่ก็เป็นร้านที่เรามาครั้งที่สองแล้วนะคะ ฝรั่งชอบค่ะข้าวซอย How about the taste?
Oh, yummy.
Yummy อ่ะ
Mm.
เราชอบนะคะ รสชาติน้ำโอเลี้ยงที่นี่ค่ะ ไม่ถึงกับว่าหวานมากนะคะ How about this one คะ ครั้งนี้เราจะสั่งแบบพริกหนึ่งเม็ดนะคะ เพราะครั้งที่เราเนี่ยเราบอกว่ารสชาติธรรมดา แล้วก็เผ็ดมากนะคะ สองคนก็กินจนน้ำตาไหล Chicken is good อ่ะ
Mm-hmm.
อ่ะโอเค Want to try one?
Mm-hmm.
How about we both share?
Okay.
อ่ะ เพราะว่าเรากินมาเยอะแล้วนะ <laughs> ก็กินแค่คนละถ้วยก็พอค่ะ
We need a spoon though.
Yep. เอา here.
It comes our oh there they are.
เนี่ยเรามีอันนี้ให้นะคะขนมถ้วยอร่อยนะคะ
ร้านนี้สั่งไปหลายอย่าง ค่าอาหารประมาณ สองร้อยแปดสิบ กว่าบาทนะคะ อีกร้านหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่แถวแถวออฟฟิศน้องสาวค่ะ จะอยู่แถวโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการค่ะ พอดีมาทำธุระแถวนี้นะคะ เลยได้แวะกินอาหารตามสั่งหน้าโรงเรียน คุณโรเบิร์ตตกใจมากนะคะ ว่าทำไมราคาอาหารเนี่ยถูกอย่างนี้นะคะ มื้อนี้กินไปหนึ่งร้อยหกสิบบาท ตกคนละแปดสิบบาท มีข้าวราดหมูกรอบไข่ดาวสองจาน ผักผักอีกหนึ่งจาน โค้กสองขวดนะคะ รสชาติอาหารนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ หมูกรอบนี่โอ้โห กรอบจริงค่ะ ส่วนร้านที่สามเนี่ย ราชาบะหมี่เมืองสมุทรนะ ร้านนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเมืองสมุทร ขายทั้งบะหมี่และน้ำปั่นผลไม้ ร้านนี้เนี่ยปริมาณชามใหญ่มากนะคะ เครื่องก็เยอะ แต่น้ำซุปเนี่ยจะเค็มไปนิดนึงสำหรับพวกเรานะคะ มื้อนี้กินไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ เฉลี่ยคนละเก้าสิบบาทนะ แต่ละมื้อที่กินกัน คนละไม่เกิน ห้า เหรียญ ยู เอส หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเงินไทยนะคะ ราคานี้ถือว่าถูกมากในสายตาฝรั่งนะ เพราะเงิน ห้า เหรียญของฝรั่งเนี่ย ก็เปรียบเสมือน ห้า บาทในความรู้สึกของคนไทยนะ แทบจะซื้ออะไรไม่ได้นะ หลายๆคนจะคิดว่าอาหารประเทศไทยถูกมาก ค่าครองชีพเราก็ต่ำ ฝรั่งใจไหวอยู่แล้วล่ะนะ อยู่เมืองไทยสบายเหมือนราชาเลย แต่จะบอกให้นะคะ ปัญหาคือจะให้ฝรั่งกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนพวกเราแบบนี้ทุกวัน เขาไม่ไหวกันค่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ ว่าที่ทำกินกันที่บ้านเนี่ย กินอะไรกันบ้าง
ได้มาแล้วค่ะ ก็จะมีหมูสเต็กนะคะ เหมือนหมูปิ้งย่างเรานั่นแหละนะคะ ถ้าใครแต่งงานกับฝรั่งนะคะ ก็เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ กับข้าวของเราทุกมื้อก็จะประมาณนี้นะคะ มีผัก
ทำขนมปังกินเองค่ะ เนี่ยวันนี้ได้มาสองก้อนนะคะ
ปังเนี่ยก็จิ้มกินกับนี้นะคะ จะเป็นเนยแล้วก็ชีสนะคะ ทำกินเองที่บ้านค่ะ โดยเชฟโรเบิร์ต อันนี้ค่ะ กับข้าวนะคะ
การแต่งงานกับคนต่างชาติเนี่ย เรื่องอาหารการกินเป็นเรื่องใหญ่สำหรับครอบครัวจริงๆค่ะ หากบังคับให้กินแต่อาหารเอเชียทุกมื้อเนี่ย ฝรั่งก็ไม่ไหว ให้กินอาหารตะวันตกทุกมื้อเราก็ไม่ไหวเหมือนกันค่ะ สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีเรื่องทะเลาะกันแน่นอนนะคะ ทางที่ดีเนี่ยก็ควรจะปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ ชีวิตคู่ของเราจะได้มีความสุข ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ